โรงเรียนบ้านคันชา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลธาตุทอง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 68 คน
บุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน ได้แก่ นายสาธิต พงษ์สิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคันชา นางวงเดือน พงษ์สิทธิศักดิ์ ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ นายวรวุฒิ แพงดวงแก้ว ตำแหน่ง ครู นางสาวคันธรส บ่อคำ ตำแหน่ง ครู นางสาวปิยพร กลางทอง ตำแหน่ง ครู นายจิรานุวัฒน์ พรหมจำปา ตำแหน่ง ครูวิกฤต นายพิทักษ์ คำพวง ตำแหน่ง พนักงานธุรการ นางพรทิพา สัพพโส ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ธุรการ โรงเรียนบ้านคันชา มีการส่งเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ โดยมีการส่งเสริมกิจกรรมชุมนุม ซึ่งมีการจัดตั้งชุมนุมจักรยานล้อเดียว ให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยโรงเรียนมีการจัดทำแผนงาน โครงการรองรับเพื่อเสริมสร้างกิจกรรมชุมนุมให้มีประสิทธิภาพ มีการของงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ โดยสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุทอง จึงทำให้ได้รับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ระดับท้องถิ่นตำบลธาตุทอง มีการขอรับสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก โดยการเปิดรับบริจาคเพื่อสนับสนุนชุมนุมจักรยานล้อเดียวโรงเรียนบ้านคันชา ทำให้ชุมนุมจักรยานล้อเดียวโรงเรียนบ้านคันชา ได้มีงบประมาณเพื่อจัดกิจกรรมชุมนุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนทำให้ชุมนุมจักรยานล้อเดียวโรงเรียนบ้านคันชา มีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันจักรยานล้อเดียวชิงแชมป์ประเทศไทย และประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลชนะเลิศในหลายรายการ จนเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันจักรยานล้อเดียวชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านคันชา มีหลักสูตรเพื่อเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยในส่วนของกิจกรรมชุมนุม ได้มีการจัดตั้งชุมนุมจักรยานล้อเดียว ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำให้นักเรียนมีทักษะในการปั่นจักรยานล้อเดียว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคันชา มีนักเรียนที่สามารถปั่นจักรยานล้อเดียวได้ คิดเป็นร้อยละ 80 โรงเรียนบ้านคันชา มีการจัดการเรียนจักรยานล้อเดียว ในช่วงกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ในทุกๆสัปดาห์ จึงทำให้ผู้เรียนมีทักษะในการปั่นจักรยานล้อเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถไปแสดงในงานต่างๆ เช่น งานลอยกระทง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุทอง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร งานประเพณีบวงสรวงปราสาทขอมพันปี ข้าวจี่ยักษ์มหึมา เลอค่าผ้าย้อมคราม ร่วมกับเทศบาลตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร งานสักการะหลวงพ่อองค์ดำ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร งานประเพณีบุญเบิกฟ้าเดือนสาม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร งานราตรีแห่งดาว พร่างพราวสกลนคร จังหวัดสกลนคร งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง จังหวัดสกลนคร
They can also ride a bicycle, one wheel with they can ว้าวขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ โอ้โห สุดยอดมากมิติใหม่ของการแสดงโชว์ของเรานะ ตอนนี้สกลนครเรานี่น้องๆ มีความสามารถเยอะมากเลยนะ
โรงเรียนบ้านคันชา ได้มีแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยการสังเกตจากพฤติกรรมการเรียนรู้ ซึ่งผู้เรียนได้มีทักษะในการปั่นจักรยานล้อเดียว และร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข